สามรายด้วยกัน
อันนี้เนี่ย
อืม
ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าถามว่าทำไมคุยกับผู้ว่าไกรสร
อืม
เพื่อจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ได้ลองนึกถึงจังหวัดของท่านเอง
ค่ะ
ที่อยู่นอกพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัด นะครับ ยี่สิบแปด จังหวัดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ มีจังหวัดตาก
ค่ะ
นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครนายก กาญจนบุรี นครพนม นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี ประจวบ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ จันทบุรี ชลบุรี ตราด ระยอง ชุมพร ระนอง
ค่ะ
และกรุงเทพมหานคร
อืม
ยี่สิบแปด จังหวัดเสี่ยงนี้เขาคุมเข้มอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปจังหวัดไหนเนี่ย ถ้าคนไปจาก ยี่สิบแปด จังหวัดเนี่ย เวลาไปเข้าจังหวัดเขาสมมติเข้าไปจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างที่ท่านผู้ว่าไกรสรอยู่เนี่ย
ค่ะ
ท่านปฏิบัติกับคนที่เข้าไปในพื้นที่ของท่านอย่างไร
อืม
อันนี้จะได้ตอบคำถามกับทุกท่านว่าฉันไปจังหวัดนั้นได้ไหม ไปจังหวัดนี้ได้ไหม เหมือนอย่างที่ท่านกำลังถามว่าจะไปขอนแก่นเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ท่านที่สอบถาม นะครับ คุณอารยาจากจังหวัดตราด คุณป้าอยากถามว่า อยู่จังหวัดตราดจะไปงานศพที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้ได้หรือไม่ มีการกักตัวหรือไม่
ค่ะ
นี่แหละครับ
อืม
เมื่อกี้ที่ท่านผู้ว่าอธิบายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแน่นอนแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน แต่ว่าพอจะเห็นแนวทางได้
ค่ะ
ว่าถ้าท่านไปแค่วันสองวันหรือไปกลับเนี่ยเขาจะกักไว้เป็นการชั่วคราวเฝ้าดูอาการแยกกัก
ค่ะ
แต่ถ้าไปอยู่ประจำอยู่ถาวรอยู่ระยะยาว อันนี้ก็ต้อง สิบสี่ วันอยู่ใน self quarantine ก็อยู่ในที่ที่บ้านของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะต้องมีวิธีการปฏิบัตินะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชม
อืม
ตอบคุณอารยาว่าไปได้นะครับ
ค่ะ
ท่านไปงานศพเนี่ยท่านไปได้
อืม
นะครับ แต่ว่าพอไปถึงจังหวัดขอนแก่นแล้วเนี่ยต้องรายงานตัวกับทาง กับทาง
จังหวัดก่อน
จังหวัดเขานะครับ โดยเฉพาะอบต
ค่ะ
อสม
อืม
กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ แล้วก็จะต้องผ่านด่านเขาแน่นอน
ค่ะ
ด่านเข้าเมืองขอนแก่นน่ะต้องผ่านด่าน และเราไปจากจังหวัดตราด จังหวัดตราดก็คือจังหวัดหนึ่งที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากเหมือนกัน
ค่ะ
จากบ่อนการพนัน
ต้องดูมาตรการของแต่ละจังหวัดนะคะว่าเดินทางไปไหนอย่างไรบ้าง